สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ X นะครับ จากช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับอ่าหลังจากที่ iPhone นะครับ iPhone ของเราเนี่ยนะครับ ปล่อยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดมานะครับ ก็คือเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ก็คือ iOS สิบสี่ นั่นเองนะครับ มันก็มีนะครับฟีเจอร์มากมายนะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่ๆ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นหน้าจอ iPhone ของผมตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีวิดเจ็ตนะครับต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เอ่อมันก็กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ ว่าเอ่อจะแต่งยังไงนะครับ จะแต่งหน้าจอ iPhone ยังไงนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่ใช้มือถือ iPhone นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสิบสี่ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเราจะมาดูกันนะครับ ว่าวิธีการแต่งจะแต่งยังไงนะครับเอ่อมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม อันนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าดูแล้วน่าสนใจนะครับนะบางคนอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ บางคนอาจจะยังงงๆอยู่ว่าทำยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ให้ให้ทำกันนะครับ อันแรกนะครับเป็นอันนี้นะครับ ปฏิทินนะครับ เป็นวิดเจ็ตปฏิทินนะครับ คืออันนี้นะครับ อันที่สองก็คือเป็น photo widget นะครับ อันนี้เพิ่มมายังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็อันที่สามเป็นอันนี้ครับ color widget นะครับ ก็คือจะมีตัวนาฬิกานะครับ โชว์นะครับ มีวันนะครับ มีเดือน มีวันที่นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ นะครับ แล้วก็อันอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ที่เป็นรูปสิงโตรูปม้ายูนิคอร์นเนี่ย แล้วก็แล้วก็เป็นรูปผมนะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นชื่อไอคอนนะครับ Facebook Hotmail TikTok อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะครับ วิธีการทำอันแรกก็คืออันนี้นะครับ Photo Widget นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับแอปนะครับ ที่ชื่อว่า Photo Widget ในใน App Store นะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ App Store นะครับค้นหาคำว่า Photo Widget นะครับ ก็คืออันนี้เลยอันแรกนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อันด้านบนเนี่ยนะครับ Photo Widget Simple เนี่ยนะครับ กดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นะกดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการกดเปิดเข้ามานะครับ กดเปิดเข้ามาในนี้นะครับ จะสามารถเพิ่มรูปภาพของเราเนี่ยนะครับ ได้ถึง สามสิบ ภาพเลย นะครับ เพิ่มรูปภาพของเราได้ถึง สามสิบ ภาพเลยนะครับ ก็กดบวกไปทีละภาพ แล้วก็เลือกภาพเอานะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ไม่บวกเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้มุมขวานะครับ กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ จะสังเกตเห็นว่า บรรทัดแรกนะครับ บอกว่า Photo Refresh Interval นะครับ ห้า นาทีนะครับ ก็คือนะครับ รูปของเราที่ทำการเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ใน ห้า นาทีก็คือเปลี่ยนเป็นรูปใหม่นะครับ ห้า นาทีก็เปลี่ยนเป็นรูปใหม่นะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราจะเพิ่มมาตรงนี้ยังไงนะครับ เราจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ยังไงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเพิ่งเปลี่ยนรูปเมื่อกี้นะครับ โดยวิธีการนะครับ คุณผู้ชมกด ค้างที่หน้าจอ iPhone นะครับ นะครับ มันก็จะสังเกตเห็นนะครับ จะมีเครื่องหมายลบมี เครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็มาเลือกนะครับ มาเลือก วิดเจ็ตที่เราต้องการนะครับ ก็คือ Photo widget ก็คืออันนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับ Photo widget ก็คืออันนี้นะครับ กดแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นนะครับ รูปแบบของ อรูปภาพที่เขาจะปรากฏเขาจะโชว์ในหน้าจอ iPhone ของเรานะครับ ก็มีให้เลือกได้สามรูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกก็เป็น สองคูณสองไอคอนนะครับ แบบที่สองก็จะเป็นสองคูณสี่ไอคอนนะครับ แบบที่สามก็จะเป็นสี่คูณสี่ไอคอนนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยนะครับ หลังจากเลือกได้แล้วนะครับ ก็กดไปที่คำว่าเพิ่มวิดเจ็ต นะครับ เพิ่มวิดเจ็ตตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดเพิ่มปั๊บนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะมี วิดเจ็ตที่เรา เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะครับ ซึ่งมันจะซ้ำกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรซ้ำกันก็ได้นะครับอ่า จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นครับด้านบนมุมขวานะครับ กดเสร็จสิ้นด้านบนมุมขวา อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าโอเค ก็จะมีวิดเจ็ต photo widget ขึ้นมาสองอันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วน เจ้าตัวปฏิทินนี้ทำยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นะครับ เหมือนเดิม คุณผู้ชมไป ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอป นะครับ ที่ App Store นะครับ ชื่อว่านะครับ มินิมัน ก็คืออันนี้เลยนะครับ อันบนสุดมินิมันเนี่ยนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ อันบนสุดเลยนะครับ นะอันบนสุดเลย อันนี้ผมจะ ไม่ทำการดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดเข้ามานะครับ กดเปิดเข้ามา จากนั้นนะครับสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นให้เราเล่นนะครับ เลือกได้นะครับ ก็จะมีโหมด Light กับโหมด Dark นะครับ กดดูนะครับเนี่ยครับ Light ก็จะเป็นสีขาวสว่างนะครับ แล้วก็ Dark ก็จะเป็นมืดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้คุณผู้ชมก็ลองเล่นดูนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนสีของตัวอักษรนะครับ เปลี่ยนสีของเดือนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ จากนั้นนะครับ จะเพิ่มปฏิทินตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆปฏิทินของตัว iPhone เนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าสนใจนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนวิดเจ็ตที่เป็นรูปแบบตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็กลับไปที่หน้าหน้า iPhone ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แตะพื้นที่ว่างนะครับ แตะพื้นที่ว่างแล้วก็กดบวกเหมือนเดิมนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ ด้านบนซ้ายมือนะครับ กดบวกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ วิดเจ็ตตัวมินิมันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วเลือกนะครับ ตัวปฏิทินก็จะมีให้เราเลือกสองรูปแบบนะครับ ก็คือสองคูณสองไอคอน แล้วก็สองคูณสี่ไอคอน อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มวิดเจ็ตด้านล่างนะครับ กดเพิ่มวิดเจ็ตด้านล่าง กดเพิ่มไปเห็นไหมครับ วิดเจ็ตที่เราเพิ่มก็จะมาโชว์อยู่ตรงหน้าจอมือถือโทรศัพท์ของเรานะครับ โอเค อันนี้ต่อไป ต่อไปเป็นอันนี้ครับ color widget ก็เหมือนกันเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า color widget ใน App Store นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมหา App Store ก่อน จะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ นี่ครับ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า color widget นะครับ C O L นี่ครับ อันบนสุดเลยนะครับ color widget วิธีการก็เหมือนกันกับอันก่อนหน้านี้เลยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็กดเปิดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ วิดเจ็ตนะครับ เยอะแยะเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบโทนสีแบบสีพาสเทลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกลองลองเล่นดูนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดคำว่า edit นะครับ edit widget นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกสามรูปแบบนะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับเลือกตรงตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเป็น light นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สีนะครับ แล้วก็สีเนี่ยสามารถเลือกลงสีด้านล่างได้นะครับ ว่าจะเอาสีไหนนะครับ ก็มีสีให้เลือกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้โหมด dark นะครับ เนี่ยก็จะเป็นสีมืดแบบนี้นะครับ โอเค ฟอนต์นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ฟอนต์ นี่ครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัววิดเจ็ตตัวนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มภาพของเราได้ด้วยนะครับ โดยการกดไปที่ตรงนี้ครับ add photo นะครับ กดไปนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่ อัลบั้มรูปภาพของเรานะครับ แล้วก็เลือกภาพได้เลย สมมติว่าผมจะเอาภาพนี้ ก็เลือก จากนั้นก็กด set widget นะครับ กด set widget เรียบร้อยนะครับ กด แล้วก็กด back ออกไป นะครับ กด back ออกไป หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาเลือกนะครับ โดยการแตะค้างที่หน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็กดบวกที่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาเลือกคำว่า color widget ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ color widget ตรงนี้นะครับ กดไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเป็น เป็นรูปภาพที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็รูปแบบก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยนะครับ ผมจะเอาเป็น รูปแบบสองไอคอนคูณสองไอคอนนะครับ ก็กด เพิ่มวิดเจ็ตตรงนี้เลยด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมครับ เท่านี้ครับก็จะมีวิดเจ็ตที่เป็นรูปของเรา แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ มีเวลามีเดือนนะครับ มี วันบอกเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่า ทำแบบนี้ทำยังไงนะครับทำยังไงนะครับ ก็นะครับคุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมนะ แตะเข้าไปที่ คำสั่งลัดนะครับ ไอคอนคำสั่งลัดนะครับ ก็คือ ผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะพิมพ์หาก็แล้วกันนะครับคำสั่งลัด นี่ก็คืออันนี้เลย ก็คือไอคอนนี้นะครับ แตะไป จากนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของเจ้าตัว ไอคอนคำสั่งลัดนะครับ จากนั้นนะครับ คุณผู้ชมแตะเข้าไปที่ เครื่องหมายบวกนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกด้านบนตรงนี้นะครับ แตะบวกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาแตะที่คำว่าเพิ่มการทำงานนะครับ แตะเข้ามาที่เพิ่มการทำงานนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วมาแตะไอ้ตรงที่คำว่าเนี่ยครับ เขียนสคริปต์ที่เป็นรูปตัว X นะครับ เขียนสคริปต์ที่เป็นรูปตัว X นะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้ว เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ ก็ จะเจออันนี้ครับ คำว่าเปิดแอปเนี่ยนะครับ คำว่าเปิดแอปนะ ต้องเจอคำว่าเปิดแอปนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น Open App อะไรพวกนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มันจะมีให้เราเลือกสอง สองปุ่ม ก็คือปุ่มเปิดกับปุ่มเลือกนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะคำว่าเลือกนะครับ แตะคำว่าเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้ ไอคอนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็น Grab ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะแตะไปที่ เมนู Grab นะครับ แตะไป Grab เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะตรง สาม จุดตรงนี้อีกทีหนึ่ง สาม จุดตรงนี้นะครับ ที่ผมหมุนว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 นให้เนี่ย แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับอ่าโทษที จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ แตะมาที่คำว่าเพิ่มไปยังหน้า Home นะครับ เพิ่มไปยังหน้า Home นะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อคำสั่งโดยการลบออกไปเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนคำสั่งว่าเป็น grab นะครับ G R A B ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมแตะมาที่ไอคอนรูปตรงนี้นะครับ แตะไปเลยสีเขียวๆเนี่ยนะครับ มันจะสามารถทำให้เราเพิ่มรูปภาพของเราเองได้นะครับ ผมจะใส่เป็นภาพภาพตัวผมเองก็แล้วกันนะครับ ก็คือภาพนี้นะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มด้านบนตรงนี้นะครับอ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้กลับไปดูหน้าจอมือถือของเราเห็นไหมครับ ก็จะมีไอ้เจ้าตัวแอปไอคอนเพิ่มขึ้นมาใหม่ที่ชื่อ Grab ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการแต่งหน้าจอ iPhone ของเราให้ดูน่าสนใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะตกแต่งหน้าจอ iPhone นะครับ ให้มันดูน่าสนใจนะครับ ก็ลองไปทำตามคลิปนี้ดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ